Hi guys สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้มากินข้าวนะจ๊ะทุกคนจ๋าข้าวแล้วก็มีปูปูยักษ์ค่ะทุกคนจ๋าปูใหญ่ <laughs> นี่จ้ะทุกคน ใหญ่ไหมคะทุกคนจ๋าเขาเรียกปู Dungeness crab ค่ะทุกคนจ๋าใหญ่มากเลยค่ะ น้ำจิ้มก็จะเป็นนี่เนาะถ้วยเล็กๆค่ะทุกคนจ๋าน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะนี่นะจ๊ะทุกคน ตัวใหญ่มาก มองไม่เห็นหน้าเลยค่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวขออนุญาตไปแกะก่อนนะคะ ทุกคนจ๋าเดี๋ยวมากินพร้อมกันค่ะทุกคนจ๋าทุกคนมาจ้ะทุกคนมากินด้วยกันนะคะ ข้าวอยู่ข้างล่างนี่จ้ะข้าวอยู่ข้างล่างนี่ดูกระดองใหญ่มากเลยค่ะทุกคนจ๋าตัวหนึ่งตัวนี้เอ่อสิบสิบหกดอลลาร์ค่ะทุกคนจ๋าเหลืออีกสิบห้าดอลลาร์แปดสิบเท่าไหร่แปดสิบเก้าค่ะทุกคนจ๋าเหลืออีกสองสองเหรียญเนาะก็จะเป็นสิบหกดอลลาร์มาจ้ะทุกคนจ๋าก่อนอื่นเนาะก็นี่ก็หายไปนานเนาะเพราะว่าไม่ได้มาทำคลิปกินนานมากเลยค่ะทุกคนจ๋ามีเรื่องให้ทำเยอะแยะเลยค่ะทุกคนจ๋าแล้วก็เดือนมีนาเมื่อเดือนมีนานะคะ ทุกคนจ๋าแม่ก็เสียค่ะทุกคนแล้วก็นี่ก็กลับบ้านเนาะกลับบ้านประมาณเดือนเดือนกว่าๆก็เพิ่งกลับมาค่ะทุกคนจ๋ากลับมาตอนนี้ก็มาพักอยู่บ้านเพื่อนเนาะก็อยู่บ้านเพื่อนประมาณอาอาทิตย์กว่าๆแล้วค่ะทุกคนจ๋าแล้วก็ย้ายเมืองย้ายอะไรด้วยค่ะทุกคนจ๋าตอนนี้ก็นี่ย้ายมาที่เมืองโอเรกอนนะคะทุกคนจ๋าแต่ก่อนอยู่เท็กซัสเนาะทีนี้ก็ขายบ้านเอยอะไรเอยก็ เรื่องก็แบบว่ามีเรื่องต้องทำเยอะแยะเลยค่ะทุกคนจ๋าเนาะนี่ก็เพิ่งกลับมาก็เลย นี่เป็นคลิปที่กลับมาที่อเมริกาที่ทำคลิปกินนะคะทุกคนจ๋าเพราะว่าไม่ได้กินทำคลิปกินนานมากเลยค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ ทุกคนจ๋าแล้วก็ปกติแต่ก่อนนี้กลับมาก็นี่จะทำคลิปแบบว่าไปเที่ยวเนาะก็คือการเดินทางแล้วก็ไปสวนเดินเล่นสวน พาน้องหมาเดินไปเดินเล่นสวนค่ะทุกคนจ๋าแล้วก็ไม่ได้พูดคุยแบบเป็นทางการเหมือนที่ว่ามากินข้าวนะคะ ทุกคนจ๋าวันนี้นี่ก็ได้ปูปูตัวใหญ่ค่ะทุกคนจ๋าเนาะ Dungeness crab นะคะ ทุกคนจ๋าปูปูเนื้อเนาะปูก็เรียกปูอะไรคล้ายๆปู ปูอะไรนะดำๆบ้านเรานะคะ ทุกคนจ๋าแต่ว่าตัวใหญ่กว่าเนาะเออนี่ก็ไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยเรียกว่าปูอะไรนะคะ ทุกคนจ๋ากระดองใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ซอสก็จะอยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะทุกคนจ๋าเพราะว่าพื้นที่ บ้านเพื่อนเขาโต๊ะเขาเล็กนะคะทุกคนจ๋า โอเคค่ะทุกคน ไปกินด้วยกันค่ะ มาจ้ะ อืมดูอันนี้เขา มันเขาค่ะทุกคนจ๋าดู ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนจ๋าคือ ไฟไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ค่ะทุกคนจ๋ามืดๆหน่อยนึงเนาะ อืม อร่อย ไม่แน่ใจว่าจะแกะขากินยังไงเนี่ย <laughs> ไม่มีที่หนีบไม่มีที่ ทุบ อืม อื้อหือ จะกินยังไงคะเนี่ย <laughs> ขาใหญ่มาก ครึ้มหน่อยนะคะทุกคนจ๋าเพราะว่าที่นี่ฝนจะตก ถ้ากัดฟันจะหักไหมเนี่ย ขออนุญาตนะคะทุกคนจ๋า อื้อหือดูเนื้อค่ะทุกคน จิ้มไปเลย อืม เนื้อหวาน จะลองฟัน ทดลองฟันค่ะทุกคนจ้ะ รู้สึกว่าเนื้อจะละเอียดนะเนี่ย สงสัยจะไม่ได้กินค่ะอันนี้ เดี๋ยวรอกินทีหลังนะคะทุกคนจ้ะ ขอแกะนี้ก่อน ดูมัน แกะยากค่ะทุกคนจ้ะ ใหญ่ ดูค่ะทุกคน ตัวใหญ่มาก ดูเนื้อ อืม อร่อย ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนจ๋าน้องหมา น้องหมาเฮา ต้องใช้เวลาแกะเลยค่ะทุกคนจ๋า เนื้อ เนื้อหวานมาก อืม กินยากหน่อยค่ะทุกคนจ้า มองไม่เห็นน้ำจิ้ม อืม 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 อืมอร่อยค่ะทุกคนจ๋า โอเคค่ะทุกคนจ๋าคลิปนี้ก็นี่ก็ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวคลิปจะยาวไปเนาะเดี๋ยวไปกินต่อค่ะทุกคน บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ